สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม AE ศูนย์สาม ผมนายจักรพันธ์อักษรกิจครับ
ดิฉันนางสาวอาญาปุณวัฒน์ค่ะ ดิฉันนางสาวอมสิริ ย่อมโพธิเงินค่ะ
ผมนายกิตติวิน
สวัสดีครับ ทุกคนทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าในปัจจุบันอากาศยานมีความนิยมกันอย่างแพร่หลายอย่างมากเลยนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะมีการใช้พลังงานมากขึ้นในทุกๆปี นาซาจึงได้เริ่มโครงงานที่มีชื่อว่า Preliminary Research Aerodynamic Design to Lower Drag นะครับ หรือเรียกกันว่า PRAND นะครับ เพื่อทำการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะการบินนะครับ และรูปร่างของปีกนกนะครับ เมื่อโครงการสิ้นสุดลง นาซาพบว่าการกระจายตัวของแรงยกบนปีกของนกนะครับ มีลักษณะเป็นแบบ bell shape นะครับ ซึ่งแตกต่างจากปีกอากาศยานทั่วไปที่เป็นแบบ elliptical ครับผม อันเนื่องมาจากการบิดของโครงสร้างปีกของนกนะครับ ด้วยเหตุนี้นกจึงสามารถที่จะควบคุมการเลี้ยวได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยหางในแนวดิ่งครับ อีกทั้งยังสามารถลดแรงต้านที่เกิดขึ้นบนปีกทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้อากาศยานของเรานะครับ ลดการใช้พลังงานลงได้ครับผม ดังนั้นนะครับกลุ่มของเรานะครับจึงมีความประสงค์ที่จะ ศึกษาทฤษฎีของพรันเดิลนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทดลองของนาซานะครับ พวกเรานะครับจึงทำการออกแบบปีกขึ้นมา สอง ชนิดครับ ซึ่งเป็นปีกที่มีการกระจายตัวของแรงยกแบบ elliptical และ bell shape นะครับนำปีกทั้งสองชนิดมาวิเคราะห์คุณลักษณะทางอากาศพลศาสตร์ด้วยโปรแกรม ANSYS Fluent ครับผม และทำการทดสอบในอุโมงค์ลมที่มีความเร็วต่ำกว่าเสียงครับ เพื่อนำไปศึกษาและเปรียบเทียบคุณลักษณะทางอากาศพลศาสตร์ของปีกทั้งสองชนิดครับว่ามันเหมือนหรือมันแตกต่างกันยังไงตามทฤษฎีของพรันเดิลครับผม
โดยวัตถุประสงค์ของโครงการมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแรงยกแรงต้านและ yawing moment รวมไปถึงอิทธิพลของมุมบิดที่ส่งผลต่อคุณลักษณะทางอากาศพลศาสตร์ของปีกแบบ Elliptical และ Bell Shape ตามทฤษฎีของ Prandtl สอง วิเคราะห์พลศาสตร์ของไหลเชิงคำนวณ โดยใช้โปรแกรม ANSYS Fluent เปรียบเทียบกับผลการทดสอบ สาม ออกแบบและจัดสร้างปีกที่มีการกระจายแรงยกแบบ Elliptical และ Bell Shape ภายใต้เงื่อนไขของอุโมงค์ลมความเร็วต่ำกว่าเสียง
ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ เราได้ทำการศึกษาการกระจายตัวแรงยกแบบ elliptical และ bell shape ตามทฤษฎีของ Prandtl ซึ่งในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ Prandtl ได้ทำการเขียนกราฟการกระจายตัวแรงยกแบบ elliptical ดังภาพนี้ค่ะ ส่วนของปี หนึ่งเก้าสามสาม นั้นเป็นภาพการกระจายตัวแรงยกแบบ bell shape ที่ Prandtl เป็นคนเขียนไว้ค่ะ ต่อด้วย downwash นะคะ ในภาพด้านนี้นะคะจะเป็น downwash ของอการกระจายตัวแรงยกแบบ elliptical จะเห็นว่า ถ้าหากในช่วงระยะความยาวปีก downwash จะมีค่าคงที่ตลอดทั้งปี ส่วนในด้านนี้นั้น เป็นภาพ downwash ของการกระจายตัวแรงยกแบบ bell shape ซึ่งจะพบว่า downwash ของ bell shape นั้นจะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปตามความยาวปีกนะคะ โดยจะมีค่า downwash สูงที่สุดณตำแหน่งตรงกลางปีกนะคะ ซึ่งจากภาพทั้งสองภาพนี้นะคะทำให้ปีกของทั้งสองปีกนี้ค่ะ เกิดแรงต้านเหนี่ยวนำที่ไม่เหมือนกันค่ะ ซึ่งในปีกแบบที่มีการกระจายตัวแรงยกแบบ elliptical นั้น จะเกิดแรงต้านที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วจะถูกทำให้เกิดส่งผลเอฟเฟกที่เรียกว่า adverse yaw ซึ่ง adverse yaw นี้จะทำให้เครื่องบินที่มีการกระจายแรงแบบ elliptical นะคะ บินแล้วเมื่อต้องการบังคับเลี้ยวไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งนั้น จะไม่สามารถเลี้ยวได้ถ้าหากไม่มีหางแนวดิ่งในการช่วยบังคับเลี้ยว ในส่วนของการกระจายตัวแรงยกแบบ bell shape นะคะ เมื่อเราเอาเอฟเฟกของการกระจายตัวแรงยกและ downwash มารวมกัน เราจะเกิดแรงต้านเหนี่ยวนำดังภาพนี้ค่ะ ซึ่งเจ้าแรงต้านเหนี่ยวนำดังภาพนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรงณตำแหน่งปลายปีก แรงต้านเหนี่ยวนำบางส่วนนั้นถูกเปลี่ยนทิศทางจนกลายเป็นแรงผลักดันเหนี่ยวนำซึ่งแรงผลักดันเหนี่ยวนำนี้ค่ะทำให้เมื่อเราเอาปีกที่มีการกระจายตัวแรงยกแบบ bell shape ไปบิน เราจะพบว่าเมื่อเราทำการบังคับเลี้ยว เราจะสามารถเลี้ยวได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหางในแนวดิ่งค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมเราถึงได้ศึกษาการกระจายตัวแรงยกแบบ elliptical และการกระจายตัวแรงยกของ bell shape เปรียบเทียบกันค่ะ เพราะเนื่องจากว่าการกระจายตัวแรงยกแบบ bell shape ทำให้เราสามารถสร้างเครื่องบินที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งหางในแนวดิ่งได้ จึงมีโอกาสที่ปีกที่มีการกระจายตัวแรงยกแบบ bell shape จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้มากกว่า การปีกที่มีการกระจายตัวแรงยกแบบ elliptical ค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ขั้นแรกเราจะทำการศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ทำการออกแบบปีกที่มีลักษณะการกระจายตัวของแรงยกแบบ elliptical และ bell shape ค่ะ ขั้นที่สองนะคะ เราจะนำปีกที่เราได้ออกแบบนะคะ ไปจำลองการไหลด้วยโดยใช้โปรแกรม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ไฟ นะคะ แล้วก็โปรแกรม ANSYS Fluent ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะทำการสร้างโมเดลปีกนะคะ ที่มีการกระจายตัวของแรงยกแบบ elliptical และ bell shape ค่ะ โดยเราจะใช้โฟมแข็งนะคะ ในการขึ้นรูป แล้วก็ทำการเสริมความแข็งแรงโดยใช้ไฟเบอร์กลาสแล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราจะนำโมเดลปีกที่เราได้สร้างเสร็จแล้วไปทดสอบในอุโมงค์ลมค่ะ และนี่เป็นวิดีโอบางส่วนนะคะ ที่เราได้บันทึกไว้ขณะทำการทดสอบค่ะ
ต่อไปสิบห้าองศาครับ
ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ เราจะทำผลที่เราได้จากการทดสอบภายในอุโมงค์ลมนะคะ มาเปรียบเทียบกับผลในโปรแกรม ANSYS Fluent นะคะ รวมถึงเปรียบเทียบผลการทดสอบระหว่างปีกที่มีการกระจายตัวของแรงยกแบบ Elliptical และ Bell Shape ค่ะ และนี่เป็นผลการทดสอบทั้งหมดที่เราได้ค่ะ
จากการดำเนินงานที่ผ่านมา แม้ว่าเราไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ทั้งหมด อันเนื่องมาจากเกิดปัญหาที่เซ็นเซอร์วัดค่า Yawing Moment พวกเราจึงเก็บข้อมูลด้านสัมประสิทธิ์แรงต้าน เพื่ออธิบายพฤติกรรมของปีกทั้งสองแทน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งสรุปได้ว่า ปีกที่มีการกระจายแรงยกแบบ Elliptical เมื่อพิจารณาที่ความยาวปีก และสัมประสิทธิ์แรงยกที่เท่ากันกับปีกที่มีการกระจายแรงยกแบบ Bell Shape จะได้สัมประสิทธิ์แรงต้านที่น้อยกว่าเมื่อยังไม่ได้เปิดมุม aileron หากทำงานเปิดมุม aileron ที่มุมเท่ากัน ปีกที่มีการกระจายแรงยกแบบ Bell Shape จะได้สัมประสิทธิ์แรงต้านที่น้อยกว่าปีกที่มีการกระจายแรงยกแบบ Elliptical ครับ ส่วนผลการทดสอบเมื่อเปรียบเทียบกับผลการวิเคราะห์พลศาสตร์ของไหลเชิงคำนวณ โดยใช้โปรแกรม ANSYS Fluent พบว่ามีความคลาดเคลื่อนมาก แต่ว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกัน อันเนื่องมาจาก การจัดสร้างปีก ขนาดและรูปร่างของปีกมีความแตกต่างจากการออกแบบไว้ครับ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์การวิเคราะห์และทดสอบคุณลักษณะทางอากาศพลศาสตร์ของปีกตามทฤษฎีของพรันเดิลนะครับทั้งนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับขอขอบคุณทางด้านของคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่ให้คำปรึกษาและก็ให้คำแนะนำครับผมบุคลากรของศูนย์วิจัยนะครับและพัฒนาอากาศยานของกองทัพอากาศนะครับที่เอื้ออำนวยสถานที่จัดทำปีกนะครับแล้วก็โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชนะครับที่สนับสนุนการใช้อุโมงค์ลมนะครับถ้าไม่มีบุคลากรเหล่านี้นะครับไม่มีบุคลากรทุกท่านนะครับโครงงานนี้นะครับก็ไม่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับขอบคุณครับสำหรับโครงงานการวิเคราะห์และทดสอบคุณลักษณะทางอากาศพลศาสตร์ของปีกตามทฤษฎีของพรันเดิลนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับกลุ่มของพวกเราขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
Okay.
Ooh, yeah, yeah. Honey bunny, why are you walking away? Baby, lost your tongue somewhere, don't know what to say. Stop and run around, oh, you act like a kid. I am not your mama, just admit what you did. I got enough to do than hang around and wait for you to grow up and be responsible. It's my heart.